สวัสดีกันตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆนะคะห้าโมงครึ่งค่ะวันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาอยู่ในสวนเหมือนเดิมค่ะนะคะแต่ว่าวันนี้นี่ก็คือจะพามาอยู่ อีกฝั่งนะคะมา <laughs> อัปเดตการเปลี่ยนแปลงค่ะฝั่งนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ติดตามอยู่ตลอดเนาะก็จะเห็นได้ว่านะคะฝั่งนี้หนูจะปลูกแค่ไม้ป่าเนาะนะคะฝั่งที่ติดกับ ทุ่งนาฝั่งนี้นะคะยังไม่มีต้นกล้วยนะคะถนนเส้นนี้นะคะ วันนี้นะคะมีการปลูกกล้วยไปค่ะเนื่องจากเมื่อวานนะคะมีพี่ที่รู้จักกันเนี่ยเขาได้ นะคะให้ต้นกล้วยมาประมาณเกือบยี่สิบต้นค่ะนะคะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะอวบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะไปขุดเองนะคะเมื่อวานนะคะก็เลยเอามาปลูกค่ะ เอามาปลูกไว้กินนะคะคล้ายๆกับฝั่งนู้นค่ะนะคะ ฝั่งนู้นเป็นดินดานยังปลูกได้เลยนะคะยังได้กินนะคะยังได้กินยังได้ใช้ประโยชน์เลยนะคะส่วนฝั่งนี้ค่ะดินจะค่อนข้างสวยเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าดินนะคะตั้งแต่แรกที่ถมขึ้นมาทำถนนนะคะจะเป็นหน้าดินเนี่ยจะกว้างประมาณสี่เมตรเลยนะคะก็จะปลูกนะคะปลูกสลับกันไปนะคะสลับกับ ต้นไม้ค่ะที่ปลูกไปเนาะนี่ตรงนี้จะเป็นต้นสะเดานะคะแล้วก็เป็นกล้วยน้ำว้านะคะมีการ ขุดหลุมนะคะแล้วก็เอาใบนะคะมารองแล้วก็ปลูกค่ะ ตอนปลูกเนี่ยต้องขอโทษจริงๆ <laughs> ไม่ได้ทำวิดีโอเนาะเพราะตอนปลูกเนี่ยร้อนมากนะคะตอนนั้นมือถืออยู่ตากแดดไม่ค่อยได้ค่ะนะคะ ก็จะ ปลูกไว้นะคะเพิ่มเติมเผื่อว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีเพลี้ยลงหรือว่ามีโรคอะไรลงก็ ฝั่งนี้ปลูกทีหลังก็อาจจะได้กินนะคะสลับกันไปเนาะ นะคะมีการตัดหญ้าด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนไม่ตก ประมาณเกือบสัปดาห์แล้วค่ะ ฝนไม่ตกนะคะเราก็เลย ตัดหญ้านะคะตัดหญ้ารอฝนนะคะเห็นข่าวว่าฝนจะตกวันเสาร์เนาะ นะคะตัดหญ้านะคะทำความสะอาดนู่นสุดนู่นเลยค่ะริมคลองไส้ไก่ก็เช่นกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวค่ะนะคะ อืม นะคะต้นนี้ก็สวยค่ะ นะคะปลูกไว้นะคะเผื่อว่า คือกล้วยเนี่ยคือประโยชน์เขาเยอะมากๆนะคะคือเอะอะปลูกกล้วยไว้ก่อนค่ะมันปลูกง่ายมากนะคะ กล้วยน้ำว้า นะคะเกือบยี่สิบต้นที่ปลูกไปก็จะค่อนข้างถี่ค่ะเพื่อนๆค่อนข้างถี่เนาะประมาณ เจ็ดแปด เดือนเดี๋ยวเราก็จะได้ จะได้กินลูกกินผลมันแล้วนะคะนี่นะคะ พาดูฝั่งนี้นะคะ ตัดหญ้านะคะตัดให้สั้นนะคะเดือนละครั้งค่ะช่วงหน้าฝนนะคะนี่ อัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าวันนี้เรา ได้ทำอะไรกันบ้างนะคะในสวนนะคะ <laughs> ช่วงนี้นะคะโชคดีนะคะ มี ถนนนะคะหินคลุกเข้ามาค่ะ ทางเราก็จะเดินทางสะดวกมากขึ้นค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ปกติเนาะฝั่งนี้จะไม่ค่อยได้ตัดหญ้านะคะ นี่ฝั่งคลองไส้ไก่ฝั่งนี้ หญ้าขึ้นสูงสูงนะคะ เดี๋ยวจะปลูกต้นไม้นะคะ ที่มีไว้ อยู่แล้วเนาะเอามาเป็นเกือบเดือนแล้วค่ะ แต่ว่ามัวแต่ยุ่งๆทางอื่นนะคะ ไม่ ไม่ได้ปลูกที่นี่เขาเขาเริ่มที่จะไม่สวยละ <laughs> ก็จะปลูกนะคะ วันนี้จะปลูก ต้นดอกแก้วนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ จะปลูกข้างๆกระท่อมนะคะ เพื่อที่จะ เขาว่ามันหอมนะคะ คุณแม่บอกว่า มันหอม นะคะ โอ้ ไผ่กิมซุงนะคะ ช่วงนี้คือปล่อยไปก่อน นี่เลย <laughs> นี่ก็ไผ่กิมซุงนะคะ นี่ กำลังแทงหน่ออันใหม่ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้จะปล่อยให้เป็นลำต้นไปก่อนนะคะ สวยเลยนะเนี่ยเอ้ย วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ ก็แค่ตัดหญ้าค่ะ ปลูกต้นกล้วยค่ะ ก็ดูแล สัตว์เลี้ยงนะคะ ทั่วไปค่ะ คันนาทองคำนะคะ <laughs> ยังไม่ตัดค่ะ รก ไว้ก่อน เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะ ปลูกตรงไหนดีนะดอกแก้วนะคะ คือที่ตั้งไว้เนี่ยคือดอกแก้วสองต้นนะคะ เป็นต้นที่สูงแล้วแหละ สูงประมาณ ร้อย ร้อยกว่าเซนได้นะคะ สูงเท่าๆเจ้าของเนี่ยนะคะ กำลังก็มายืนมองอยู่ว่าจะปลูกตรงไหนดีนะ นะคะนี่นะคะ ดอกแก้วที่ มีไว้นะคะเนี่ยค่ะสองต้นที่บอกนะคะ คือเขาเริ่มเหลืองแล้วเนาะ เพราะว่า เอามาไว้เป็นเกือบเดือนแล้วค่ะนะคะจำไม่ได้เลยว่าเอามาตั้งแต่วันไหน แต่ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีหญ้าภูเขาค่ะส่วนหนึ่งนะคะนี่นะคะ เป็นอ้อยที่ชาวบ้านให้มาค่ะ ก็มาปลูกปลูกไว้นะคะ เมื่อกี้ก็มีการสางใบเนาะระหว่างที่แดดร้อนๆนะคะ อยากลงดินแล้วแหละนะคะนี่นะคะ หลุมที่ขุดเมื่อกี้ค่ะ ขุดหลุมเตรียมไว้นะคะ จากนั้นก็เอาปุ๋ยคอกมาลงนะคะ ผสมจากนั้น หนูก็รดน้ำไปนะคะ นี่ครุหนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราไปปลูกกันเนาะ นี่เอาไว้หน้ากระท่อมแบบนี้เลยค่ะ คิดว่าตื่นเช้ามาก็จะ หอมๆ ฝั่งนู้นนะคะ ด้านหน้ากระท่อมค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ต้นดอกแก้วค่ะ ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีนะคะ ตรงนี้ที่ขุดเตรียมไว้เนี่ย คือตอนแรกหนูว่าจะ ปลูกพวกผักสวนครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดไปคิดมาไม่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะปลูกใส่เป็น กระถางนะคะ เป็นกระถางยางรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เดี๋ยว คิดว่าจะหาหญ้ามาปลูกเนาะนะคะ เดี๋ยวจะ ขับรถนะคะ ออกไปหาหญ้าที่อยู่ตรงข้างทางถนน นะคะ อุปกรณ์ที่เตรียมมาวันนี้ <laughs> ที่เตรียมมาวันนี้ก็มีเสียมนะคะ เป็นเสียมน้อยๆ แล้วก็มีถุงค่ะ เอาไว้ ใส่นะคะ ต้นหญ้านะคะ นี่นะคะ เป้าหมายของเราก็เจอแล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่นะคะ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรหนูก็ไม่รู้อะค่ะ เนี่ยมันจะขึ้นตามข้างทางค่ะ ตาม หิน หินลูกรังตามข้างทางที่มีลูกหินนะคะ นี่ มันจะสวยนะ แต่ต้นนี้เขาแก่แล้วค่ะ เนี่ย แล้วเขาก็ร่วง นี่นะคะ ได้มาแล้วนะคะ ก็เยอะพอสมควรเนาะ นะคะ นี่ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยเนาะนะคะ แต่อันนี้เขาก็น่าจะใกล้ที่จะร่วงแล้วนะคะ ไปปลูกไว้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยพื้นที่แถวเนี้ย นะคะ เขาอาจจะ ใช้ยาจน หญ้าพวกนี้อาจจะหายไปก็ได้นะคะ คิดว่าเอาไปปลูกไว้ในสวนเราดีกว่าเนาะ เป็นของที่เกิดเองตามธรรมชาติแล้วก็สวยดีค่ะนะคะ อันนี้พอเขาปลิวอยู่ในสวนเราเนี่ยก็อาจจะ ทำให้เกิดต้นใหม่ๆได้อีกเยอะเลยใกล้ค่ำแล้ว กลับมาแล้วค่ะนะคะ หญ้าที่หนูออกไปขุดนะคะ ที่ข้างทางนะคะ เมื่อกี้นะคะ ได้มาเท่านี้นะคะ ประมาณนี้นู้สวยเลยนะคะนี่นะคะ ที่จริงคุณพ่อบอกว่าให้ใช้เคี้ยวหรือมีดก็ได้ค่ะ จอบหรืออะไรก็ได้นะคะ ตัดตัดออกเลยนะคะ จากนั้นเขาจะแตกยอดออกมาใหม่เนาะ นะคะ อู้สวยนะคะ มุมนี้ได้นะคะ ค่ะตอนนี้ก็ดอกแก้วนะคะปลูกเสร็จไปแล้วนะคะสองต้นนะคะ ฝั่งด้านหน้ากระท่อมนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะที่จะเป็นครัวในอนาคตเนาะนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ค่ะก็ไปได้ดอกหญ้าข้างทางมานะคะ นะคะ นะคะ หลายท่านอาจจะมองผ่านมองข้ามนะคะ ไม่เห็นคุณค่านะคะ แต่หนูชอบนะ สวยนะคะ ตอนนี้ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เสร็จทุกอย่างเลยรดรดน้ำอะไรก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้คันนะคะ มดแมลงกัดเต็มไปหมดเลยค่ะนะคะ เพราะว่าต้นดอกแก้วสองต้นเนี้ยคือซื้อมานะคะ ซื้อมานานแล้วเกือบตายค่ะนะคะ เกือบไม่รอดนะคะ วันนี้ก็ได้ปลูกเนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่าหนูปลูก ต้นไม้สองต้นเนี่ย นะคะ ต้นไม้ที่เป็นต้นมงคลนะคะ ไม้มงคลนะคะ แม่บอกอย่างนั้นนะคะ จะปลูกติดจะปลูกรอดไหมนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้นะคะ กับคน บ้าๆคนนี้นะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ